ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง PS TV นะครับ นะครับหลังจากที่ลงคลิปสั้นไปแล้วเนาะนะครับว่า มีรถ12ล้อนะครับ ว่ามีรถ12ล้อเนาะ นะครับก็แล้วนะครับนี่ ตามที่เห็นเลยนะครับผม12ล้อนะครับ ก็โอเคครับกลับมาเบิ่งรอบๆคันนี่นะครับ ประมาณนี้ข้างๆกับประมาณนี้นะครับ หมุนนะครับผม ประมาณนี้นะครับยกดั้มกับแบบนี้นะครับ มีท่อแล้วก็มีนะครับเขาเอิ้นหยังก็ ปั๊มลมบ่นะครับ นะครับข้างหน้าก็เป็นแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นของเดก้า360นะครับ เนาะเดก้า360นะครับ12ล้อนะครับผมมาแล้วนะครับ นี่นะ งานก็สิบ่ค่อยปานใดดอกเนาะนะครับ เพราะว่าเป็นงานทำมือนะครับอาจจะมีบิดเบี้ยวเนี่ยแต่ว่าเวลา เนี่ยจอดข้างหน้าแบบนี้ขอแค่ให้มันตรงก็พอนะครับหัวนะครับส่วนหัวก็ สั่นได้นะครับนี่นะครับ เวลาแบบ เนี่ยก็ ลากของหนักนะครับหัวรถก็สิสั่นเนาะนะครับมันก็สิสั่นได้นะครับผมนี่ เท่เลยทีเดียวเชียวนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวเดก้านะครับ360นะครับ ถามว่ามีคันเดียวบ่ นะครับผม มีคันหนึ่งนะครับ นะครับมีคันหนึ่งนะครับนี่นะครับผมเป็นเมกานะครับ นี่นะครับเป็นฮิ โนเมกานะครับผม ก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับผิดแค่ หน้ามันซื่อๆนะครับเป็นคันนั้นเป็นอีซูซูเนาะคันนี้เป็นฮิโนเมกานะครับ นี่นะครับข้างๆล้อแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับส่วนไฟนี่สามารถเอาออกได้นะครับนี่เพราะว่ามันติด ผ้าเทปอยู่นะครับ สามารถเอาออกได้เนาะ เวลาขนส่งอย่างมันเวลามันสูงนะครับ กล่องมันอาจจะลงบ่ได้หยังเนาะ นะครับก็เอาไปติดไว้จั่งซี้เลยก็ได้เลยนะครับสำหรับ ไฟข้างบนนี่นะครับยกดั้มเหมือนกันนะครับ งานก็สิบ่ค่อยปานใดดอกเนาะนะครับงานบ้านๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวจะเอาสองคันมาเทียบกันให้เบิ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับผม นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับสองคันเนาะ นะครับ ส่วนราคานะครับราคา 1,100 นะครับผมนะครับ 1,100 นะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ ที่เพจนะครับลิงก์เพจก็จะอยู่ใต้คลิปนี่แหละนะครับกดเข้ามานะครับ 1,100 นะครับผมสำหรับ2คันนี้นะครับคันละเนาะ นะครับ